สวัสดีครับและเข้าสู่รายการ ManagerGame Review รายการที่มาแนะนำเกมอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจให้ได้รู้จักกันนะครับ ก็ช่วงนี้ก็อาจจะเห็น Review แต่เกมมือถือนะฮะ ซึ่งก็อย่าเพิ่งเบื่อกันไปนะครับ ก็ตอนนี้นะครับมันเป็นไปตามสภาพตลาดปัจจุบันนะฮะที่ตอนนี้เกมออนไลน์เนี่ย จะเน้นไปที่ทางเกมมือถือเป็นหลักนะฮะ แล้วก็ในบรรดาเกมมือถือเนี่ยจะมีเกมอยู่แนวหนึ่งที่ค่อนข้างได้รับความนิยมนะครับ ก็คือเป็นเกมแนว RPG สะสม HERO นะฮะ ซึ่งวันนี้เกมที่ผมจะมาแนะนำนะครับก็คือ HERO นักสู้กู้พิภพนะครับ เป็นเกม RPG สะสม HERO ตัวใหม่ล่าสุดจากค่าย Garena นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเกม HERO นักสู้กู้พิภพเนี่ย เอ่อจะมีความน่าสนใจอะไรบ้างนะครับ เมื่อเราเข้าเกมมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้า interface หลักสำหรับจัดการระบบต่างๆภายในเกมนะครับสำหรับเอ่อ HERO ตัวที่เราเห็นอยู่ตรงข้างหน้า สาม ตัวตรงนี้ก็คือเป็น ปาร์ตี้ที่ผมจัดทีมเอาไว้นะครับสำหรับ การจัดปาร์ตี้เนี่ยก็จะสามารถในหนึ่งทีมเนี่ยจะมีตัวละคร HERO ได้ทั้งหมด แปด ตัวนะครับ ก็จะเป็น สาม ตัวหลักสำหรับต่อสู้นะครับ แล้วก็อีก ห้า ตัวละครเป็นตัวสำรองสำหรับเรียกออกมาช่วยได้เวลาคับขันนะฮะ ในโหมดของเกมเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง โหมดนะครับ ก็จะเป็นโหมดเนื้อเรื่อง ก็จะเป็นการตะลุยด่านตามเนื้อเรื่องนะครับปลดล็อกฉากใหม่ไปเรื่อยๆกับ โหมดท้าทายนะครับ ก็จะเป็น เอ่อ พี วี พี หรือว่าจะเป็น dungeon ท้าทายรูปแบบต่างๆ อย่างเช่นการต่อสู้แบบ ไม่สิ้นสุดหรือว่าเป็นตะลุยหอคอยนะครับ ที่มีระดับความยากสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูที่โหมดเนื้อเรื่องก่อนนะครับ ในโหมดเนื้อเรื่องนี่ก็จะแบ่งเป็นแผนที่ฉากต่างๆ ในแต่ละแผนที่นี่ก็จะมี ดันเจียนทั้งหมด สิบ สิบ ฉากย่อยนะครับ ก็พอเราลองเลือกเข้าไปดูนะฮะ ก็จะมีบอกรายละเอียดนะครับ ว่าจะมีศัตรูตัวจะเราจะเจอกับตัวอะไรบ้าง แล้วก็แนะนำว่าเราควรจะใช้ HERO ท่าไหนต่อสู้นะครับ แล้วก็จะมีตัวช่วยอย่างเช่น ให้เราจ่ายเงินนะครับ เพื่อเพิ่มเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มเลือดหรือว่าเพิ่มพลังป้องกันต่างๆนะฮะแล้วก็ ด้านขวานี่ก็จะเป็นสามารถเรียกเพื่อนไปช่วยต่อสู้ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องเสีย stamina นะก็เราก็กดเข้าไปต่อสู้นะครับ ก็อันนี้ต้องรอสักครู่นะอันนี้ก็จะเป็นแนะนำ HERO ต่างๆที่มีในเกมนะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็น จูกัดเหลียงนะครับ ก็จะอยู่ใน ในเรื่องของสามก๊กนะฮะ คือเกมนี้จะเป็นเกมที่รวบรวม HERO จาก ตัวละครชื่อดังจากเรื่องต่างๆ เอามารวมกันนะครับ นี่ต้องรอโหลดแป๊บนึงนะครับ เพราะว่ามัน กราฟิกในเกมเนี่ยมันจะค่อนข้างสวย มันเรียกว่าโดดเด่นมากเลยทีเดียว มันก็เลยต้องโหลดนานนิดนึง ก็สำหรับระบบการต่อสู้ภายในเกมนี้เนี่ยก็คือ มันจะเป็น dungeon เป็นทางยาวๆนะครับ แล้วก็ตัวละครเนี่ยจะออกมาต่อสู้ทีละตัวนะฮะ ซึ่งระบบวิธีการเล่นเนี่ยก็คือจะคล้ายๆเหมือนกับเกม เอ็ม เอ็ม โอ RPG ก็คือเราใช้ touch screen จิ้มลงไปที่จุดต่างๆ เพื่อให้มันเดินไปตามที่เราต้องการนะครับ ถ้าเจอศัตรูเราก็ จิ้มไปที่ศัตรูนะครับ มันก็จะโจมตีโดยอัตโนมัตินะครับ ส่วนการใช้ skill เนี่ยก็คือกดที่ ปุ่มด้านขวานะฮะ ทีนี้เนี่ยอันนี้มันเปิดเปิด auto อยู่ ถ้าเราไม่ auto เนี่ยเราก็กดปิด auto เราก็จะสามารถสั่งได้เองนะครับ รูปแบบมันก็จะออกแนวๆเป็น เอ็ม เอ็ม โอ RPG กึ่ง Action นะฮะ ทีนี้เนี่ยบรรดา HERO ทั้งหมดที่ผมจัดทีมมาเนี่ยก็สามตัวที่เป็นตัวหลักเนี่ยอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนตัวได้ทันทีนะฮะ ซึ่งเปลี่ยนได้ไม่จำกัดจำนวน ครั้งนะครับ
My turn to show you my power.
ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเราสามารถที่จะพลิกแพลงในการ จัดทีมวางแผนใช้ตัว HERO ได้มากมายหลากหลายแบบนะครับ แล้วก็สามารถที่จะผสมผสาน skill HERO แต่ละตัวได้นะฮะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราลองถ้าเราเรียก พวก HERO ตัวสำรองนะครับ ถ้าเราเรียกออกมานะครับ มันก็จะช่วยโจมตี มันจะอยู่ได้สิบวินะฮะสิบวินาที ก็กราฟิกในเกมเนี่ยจะเห็นว่าค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะฮะ อันนี้มันเป็นตัว sup มันเลยจะ
Turn, meow.
พลังโจมตีมันเลยน้อย มันยิงนานนิดหนึ่งเราเปลี่ยนเป็นตัวนี้ดีกว่า นี้ตีแรงหน่อย แล้วอันนี้ข้าวของในเกมเอ่อในฉากต่างๆเนี่ยมันก็สามารถทำลายได้เพื่อหาของนะครับ
I can heal you.
อันนี้พอถึงตรงท้ายฉากมันก็จะมีบอสให้เราต่อสู้นะฮะ
I can heal you. Danger, danger, so, so dangerous.
เราก็เรียกพวกมาช่วยเลย
Meow. I'm going to succeed next time.
แพ้ซะงั้นนะครับ คือถ้าเกิดว่า ถึงแม้เราจะมีตัวละครตัวอื่นที่ยังสู้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดตัวใดตัวหนึ่งในทีมเราตายนะครับ เราก็จะแพ้ทันทีนะฮะ อันนี้คืนชีพ เพื่อสู้ต่อนะครับ จ่ายเงิน อันนี้ที่จ่ายเงินเนี่ยมันเป็นเพชร ซึ่งมันต้องได้จากการเติมเงินหรือว่าได้จากกิจกรรมนะครับ ก็สามารถจ่ายเงินเพื่อสู้ต่อได้นะฮะ
I can heal you.
This is where you'll meet your end. Nothing stands breathing.
อันนี้พอผ่านแล้วตัวก็จะมีให้เปิดการ์ดนะครับ ก็จะมีโอกาสได้ได้ตัวละครหรือว่าอาจจะได้ได้เป็นเงินนะฮะ แล้วก็ตัวที่จะได้ค่าประสบการณ์คือเฉพาะ HERO ตัวหลักเท่านั้นนะครับ พวกตัวสำรองเนี่ยจะไม่ได้นะฮะ อย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้ตอนแรกนะครับ ว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกม RPG แนวสะสม HERO นะฮะ ถ้าเรากดเข้าไปดูที่ตรงเมนู Heropedia นะครับ ก็จะมีรายรายละเอียด
Your enemy is my enemy.
จำนวน HERO ทั้งหมดที่มีอยู่ในเกมนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็น จะมีพวก HERO ตัวดังๆ ชื่อดังในประวัติศาสตร์อย่างเช่น กวนอู มุซาชิ หรือ ว่า
All the more work.
กษัตริย์คิงอาเธอร์นะครับ ก็
It's too early to give up.
มันเป็น ไปตามในเรื่องของเกมนี้ที่ว่า
I feel an immense power.
มีปีศาจนะครับมาโผล่มาทำให้มิติเวลาบิดเบือนแล้วมันก็ เกิดการที่มิติเวลาต่างๆเนี่ยไหลมารวมกัน แล้วก็พวก HERO ต่างๆก็เลยต้องมารวมตัวกันต่อสู้นะฮะ ซึ่งก็หมายความว่าในอนาคตเนี่ยมันสามารถที่จะเพิ่ม HERO ประเภทต่างๆ
The courageous have no fear.
HERO จาก พวกเรื่องต่างๆในประวัติศาสตร์ชื่อดังได้อีกนะครับในอนาคต ก็อย่างที่เขามีการเปรยออกมาว่าจะมีการเพิ่มตัวละครจาก HERO ของไทยอย่างเช่นนายทองเหม็นจากหมู่บ้านบางระจันนะครับ ว่าเป็น HERO จากเกม Hero of New Earth นะหรือเกมฮอนที่เรารู้จักกันนะครับ ก็จะมีการใส่เข้าไปในเกมนี้ด้วยนะฮะแต่ว่าอันนั้นเนี่ย ก็ยังเป็นการอัปเดตในอนาคตนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะ แล้วก็ประเภทระดับของ HERO เนี่ยจะแบ่งตามจำนวนดาวที่มี ติดเอาไว้นะครับ คือสูงสุดเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดหกดาว ถามว่าเราจะอัปเกรด HERO ให้เป็นหกดาวได้ยังไงนะครับ ก็คือเราต้อง คือมันจะเหมือนกับพวกเกม RPG บนมือถือเกมอื่นๆนะครับ ก็คือเราต้องเก็บเลเวล HERO ให้เต็มก่อน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ก็เอามาตีบวกนะครับ ทำการตีบวกให้ถึงบวกห้านะฮะ วิธีการตีบวกก็คือ เอาพวก
Uh, time just flies by.
HERO ตัว ที่เราไม่ใช้นะครับ พวก HERO ตัว กระจอกกระจอกที่เราไม่ใช้เนี่ยเอามาใส่เข้าไปนะฮะ เป็นวัตถุดิบในการตีบวกนะครับ อันนี้อัปเกรดทียังไม่ถึงเลย เดี๋ยวต้องเพิ่มอีกนิดนึง แต่เมื่อกี้ ตอนแรกยังไม่มียังไม่มีบวกนะ ตอนนี้ก็จะได้เป็น
Uh, time just flies by.
บวกหนึ่งนะครับ พอเราบวกจนเต็มจนถึงบวกห้านะฮะ ก็จะสามารถที่จะ วิวัฒนาการกลายเป็น HERO ระดับที่สูงขึ้นได้นะครับ อย่างตัวนี้นะ
Make sure you don't get tempted by darkness.
ครับเทมูรันสองดาวนะฮะ เราเลือกยกระดับนะครับ ก็คือต้องใช้ HERO ที่เป็นเลเวล เต็มเหมือนกัน แล้วก็ตีบวกห้าแล้ว แล้วก็ดาวเท่ากันนะครับ ใส่เข้าไปก็จะกลายเป็น เป็น HERO ตัวเดิมนะครับ เทมูรันตัวเดิม แต่ว่ามีดาวเพิ่มขึ้นหนึ่ง หนึ่งดาวนะฮะ เป็นสามดาว
Courage is our most powerful weapon.
อันนี้เรา ก็คือเราก็ต้องใช้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้หกดาวนะครับ สูงสุด ซึ่งอันนี้มันถือว่าค่อนข้างเรียกว่าถ้าเทียบกับเกมอื่นเนี่ยจะเรียกว่า ยกระดับได้ง่ายกว่านะครับ มันไม่ต้องไป อาจจะไม่ต้องไปเสียเวลาฟาร์ม HERO ซ้ำๆบ่อยๆ เหมือนเกมบางเกมนะฮะ ทีนี้นอกจากเรื่องของการยกระดับเนี่ยก็ยังมีการใส่ rune นะครับสำหรับ พัฒนาเพิ่มความสามารถของ HERO นะฮะก็จะมีการใส่ rune HERO ตัวหนึ่งเนี่ยจะติดตั้ง rune ได้ทั้งหมด สิบสอง ชิ้นนะครับ ซึ่งมันถือว่า เยอะมาก ถ้าเทียบกันแล้วระหว่างตัวที่ใส่จนเต็ม สิบสอง ชิ้นกับตัวที่ไม่ใส่เนี่ย ระดับความสามารถจะต่างกันแบบฟ้ากับเหวนะฮะ ทีนี้ในส่วนของ rune เนี่ยก็จะมีวิธีการ อัปเกรด เหมือนกันนะครับ อย่าง rune เนี่ยจะมีทั้งหมดสูงสุด สี่ ดาวนะครับ ก็จะ มีการใส่ rune เพื่อสุ่มให้ได้ rune ที่สูงขึ้นนะครับ ก็จะมีวิธีการ อัปเกรด rune ในแบบต่างๆนะครับ แล้วถามว่า rune เนี่ยมันหาได้จากไหนนะฮะ ก็คือ เราเข้าไปดูที่ร้านค้านะครับ ก็คือจะมีให้ใช้สองแบบนะครับ คือใช้ ค่าแต้มเกียรติยศที่ได้จาก พี วี พี หรือว่า อีกอันนึงคือเพชรนะครับ หรือก็คือเติมเงินนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเป็นผู้เล่นแบบที่เติมเงินเป็นหลักอยู่แล้วเนี่ย การหา rune เนี่ยมันก็ง่ายนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่จะเป็นสายฟรีเนี่ย มันก็จะหายากนิดนึง คือมันต้องไป หาเอาในแต้ม พี วี พี หรือว่า ไปตะลุยในหอคอยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตัว HERO ความเก่งของ HERO ระหว่างคนเติมเงินกับไม่เติมเงินเนี่ยมันก็จะต่างกันค่อนข้างมากนะฮะ ก็จากที่เราได้เห็นไปทั้งหมดนะฮะ ถึงแม้ว่าเกม HERO นักสู้พิภพเนี่ยจะมีกราฟิกที่ดูสวยงามถูกใจ hardcore gamer แล้วก็ มีระบบการต่อสู้ที่โดดเด่นนะครับ แต่ว่าภาพรวมของเกมเนี่ย ยังอยู่ในกรอบมาตรฐานของเกม RPG บนมือถือนะครับ ซึ่งเป็นการเน้นสะสมตัวละครสะสม HERO แล้วก็ พวกโหมดต่างๆในเกมเนี่ยก็ ระบบต่างๆเนี่ยก็จะดูคล้ายๆกันนะครับ เหมือนกับลอกกันมานะฮะ ก็ยังดีที่ตัวเกมเนี่ยไม่ได้กดดันในเรื่องของการ ฟาร์ม HERO มากนักนะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่ ชอบเกมแนว RPG แบบ hardcore นะครับ ก็ลองดู HERO นักสู้กู้พิภพนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ ManagerGame Review นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ